เข้า Google นะครับ ค้นหาคำว่า Teachable Machine นะครับ ก็จะเจอ ลิงก์แรกนะครับ จะเป็นของ Teachable Machine with google dot com นะครับ ก็คลิกลิงก์แรกเข้าไปเลย นะครับ คลิกตรงเริ่มต้นใช้งาน นะครับ ก็จะมีรูปแบบ การ Train เอ ไอ นะครับ การสร้างโมเดล เอ ไอ อยู่ สาม รูปแบบ เลือกรูปแบบโปรเจกต์รูปภาพ นะครับ เลือกขนาดไฟล์ รูปภาพมาตรฐาน นะครับ ตั้งชื่อคลาส คลาสแรกผมจะตั้งชื่อว่า ฟรี สาม นะครับ เพิ่มตัวอย่างโดยใช้กล้องเว็บแคม นะครับ ซึ่งในกล้องเว็บแคมขอตัดนิดหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นภาพขณะที่ยังไม่มีรถมาจอดนะครับ ซึ่ง ก็จะใช้การกดค้างเลยนะครับ ใช้ประมาณ สองร้อย ภาพ นะครับ ขยับ นิดหนึ่ง ประมาณนะครับ คลาสที่สองนะครับ ก็คือฟรีสอง ก็จะนำเข้าด้วยกล้องเว็บแคมนะครับ แคปภาพ เราก็จะนำรถนะครับมานะครับ แล้วก็ ในคลาสที่สองตัวนี้ก็ใช้จำนวน สองร้อย ภาพเหมือนกันนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นรถสีอื่น ใช้ประมาณ สองร้อย นะครับ คลาสต่อไปนะครับ ก็เพิ่มคลาส ตั้งชื่อคลาสว่าฟรี หนึ่ง นะครับ นำเข้าโดยเว็บแคม ก็คือจะเป็น นะครับก็สร้างตัวอย่างจนครบ สองร้อย ตัวอย่าง ครับคลาสต่อไปนะครับก็ full เมื่อมีรถจอดเต็ม สาม คันนะครับ สร้างจนครบประมาณ สองร้อย ตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาดูทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟรี สาม สองร้อย รูปภาพนะครับ หลังจากนั้นก็ฝึกโมเดลนะครับ ในขั้นตอนการฝึกโมเดลนี้นะครับ ไม่ควรที่จะเปิดโปรแกรมอื่นหรือเว็บอื่นนะครับ เพื่อ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนนะครับ การประมวลผลของ Google นะครับ นี่ก็ใช้เวลานะครับ อย่าเปลี่ยนแท็บนะครับตกลง เมื่อทำการฝึกเสร็จนะครับ มันจะมี หน้าจอให้เรา test โมเดล ลองเปลี่ยนสีดู นะฟรีหนึ่งนะครับเอาอีกหนึ่งขั้นก็เป็นฟรีสองแล้วก็ฟรีสาม นะครับ ฟรีสอง นะครับ ซึ่งแสดงว่าโมเดลที่เรา train ตอนนี้นะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ การที่จะนำโมเดลไปใช้งานในโปรแกรม PictoBlox นะครับ ให้คลิกส่งออกโมดูล โมเดลนะครับ อัปโหลดโมเดล แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง นะครับ เมื่อระบบอัปโหลดเสร็จนะครับ เราจะได้ลิงก์ นะมาหนึ่งลิงก์นะครับ ซึ่งลิงก์ตัวนี้จะไปใช้ในโปรแกรม PictoBlox นะครับ เพื่อจะนำเข้าตัว โมเดล นะครับที่เรา train ไว้นะครับ